สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครู narumon tongrakchan นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสระอำกันค่ะ ค่ะ เราไปรู้จักสระอำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1นักเรียนบอกรูปและเขียนสระอำได้ถูกต้อง ข้อที่2นักเรียนอ่านและเขียนสะกดคำที่ผสมด้วยสระอำได้ถูกต้อง ส่วนข้อที่3นักเรียนใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ต่อไปมารู้จักสระอำกันค่ะ สระอำเป็นสระเสียงสั้น เมื่อออกเสียงเหมือนเสียงสระอะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะวิธีการเขียนก็จะเขียนไว้ข้างบนและข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่ากำนักเรียนสังเกตดูนะคะตัวกลมๆอยู่ข้างบนพยัญชนะ แล้วก็สระอาอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะคำที่สองจำคำตำนะคะต่อไปวิธีการเขียนสระอำนักเรียนให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะที่คุณครูนำมาให้เริ่มเขียนกลมๆตัวกลมๆไว้ข้างบนพยัญชนะต้น แล้วก็เขียนสระอาไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ ตามทิศทางลูกศรที่คุณครูให้นักเรียนดู ซึ่งสระอานักเรียนก็เคยเขียนแล้วเคยเรียนมาแล้วนะคะสระอำเพิ่มลูกตากลมๆไว้บนพยัญชนะต้นแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะคุณครูขอให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ แล้วนักเรียนจะได้อ่านหนังสือได้นะคะ จะได้เก่งๆค่ะคำแรกกันเลย ให้นักเรียนสะกดตามนะคะกำ กอำกำ จำ จออำจำ คำ คออำคำ ตำ ตออำตำ ขำ ขออำขำ สำ สออำสำ งำ งออำง ชำ ชออำ ชำ ยำ ยออำ ยำ ทำ ทออำ ทำ นำ นออำ นำ ดำ ดออำ ดำ รำ รออำ รำ ลำ ลออำ ลำ ค่ะ ระหว่างรอเรือกับลอลิงนะคะ นักเรียนต้องออกเสียงให้แตกต่างกันนะคะ ต่อไปเรามาฝึกสะกดคำที่มีวรรณยุกต์ และก็คำสองพยางค์ขึ้นไปด้วยนะคะ ตามคุณครูเลยค่ะ ต่ำ ตออำ ตำ ไม้เอก ต่ำ ถ้ำ ถออำ ถำ ไม้โท ถ้ำ กลำ กอรออำ กลำ โทษนะคะ ตัวนี้อ่านว่ากลำ กอรออำ กลำ คลำ คอลออำ คลำ พลำ พอรออำ พลำ ต่อไปเป็นคำสองพยางค์ค่ะ สอโอมอ สม ไม้โท ส้ม ตออำ ตำ ส้มตำ ต้มยำ ตอโอมอ ต้ม ไม้โท ต้ม ยออำ ยำ ต้มยำ ดำนา ดออำ ดำ นออา นา ดำนา ลำไย ลออำ ลำ ยอไอ ไย ลำไย รำไทย รออำ รำ ทอไอ ไทย รำไทย กำไล กออำ กำ ลอไอ ไล กำไล รออะ ระ กออำ กำ ระกำ ต่อไป กำมือ กออำ กำ มออือ มือ กำมือ นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ในหนังสือของนักเรียนมีนะคะ คุณครูนำคำที่อยู่ในหนังสือของนักเรียนที่ให้นักเรียนไปนำมาฝึกให้นักเรียนฝึกอ่านตามนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ ก็มีประโยคด้วยกัน 3 ประโยคค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ น้องมีรูปร่างอ้วนจ้ำม่ำ เอาอีกเที่ยวค่ะ น้องมีรูปร่างอ้วนจ้ำม่ำ ประโยคที่สองค่ะ น้ำในคลองใสสะอาด อีกเที่ยวนะคะ น้ำในคลองใสสะอาด ต่อไปประโยคที่สามค่ะ เธอนั่งอยู่ริมแม่น้ำจนมืดค่ำ อีกเที่ยวนะคะ เธอนั่งอยู่ริมแม่น้ำจนมืดค่ำ สังเกตด้วยนะคะนักเรียนเวลาอ่านเป็นประโยคเราจะต้องเว้นวรรคตอนนะคะ ให้เหมาะสมประโยคก็จะได้ไม่เปลี่ยนไปนะคะ บางครั้งถ้าเราเว้นวรรคตอนไม่เหมาะสม ประโยคก็จะเปลี่ยนไป และถ้าเราไม่เว้นวรรคตอนเลย เราก็จะอ่านหนังสือเป็นประโยคแล้วมันจะดูไม่เพราะนะคะ ต่อไป เมื่อนักเรียนฝึกอ่านกับคุณครูเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนฟังเพลงสระอำด้วยนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจแล้วก็จำได้ แล้วก็มีความเพลิดเพลินในการเรียนรู้สระอำนะคะ คุณครูส่งไปให้นะ ต่อไปภาระงานในวันนี้ค่ะไม่ยากเลยให้นักเรียนทำแบบฝึกบทที่ 15 เรื่องสระอำนะคะ หน้าที่ 88 ถึงหน้าที่ 91 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อส่งมาในอัลบั้มนะคะแล้วอย่าลืมฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนเราสามารถเปิดเรียนได้เราจะได้เจอกันค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้เรื่องสระอำไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปในสระเอานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า